เอาเอาที่คำถามก่อนกันละกันคำถามแรกที่ค่อนข้างจะสงสัยเลยนะฮะว่าครูทำไมถึงสมัครในพรรคนี้นะฮะ
พรรคประชากรไทยเนี่ยนะฮะ
พรรคประชากรไทยเนี่ยครับ
พรรคนี้นะครับเป็นพรรคที่ผมเนี่ย ชื่นชมแล้วก็ชื่อเอ่อชื่นชมมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็เป็นพรรคที่ชอบ แล้วก็เป็นไอดอลในใจครูเลยคือท่านสมัครสุนทรเวช
ครับ
ซึ่งท่านมีแนวคิดมีวิสัยทัศน์แล้วก็ท่านกว้างกว้างไกลท่านห่วงประชาชนจริงๆนะครับท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็เป็นผู้ว่าผู้ว่ากทม
ครับ
นะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นรัฐมนตรีหลายๆกระทรวงนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
คือผมชอบวิธีการที่จะดูแล คือ ดูแลใกล้ชิดและเป็นมิตรกับประชาชนจริงๆตาม
อืม
ตามสแกนสโลแกนของพรรคฮะ
ครับ
ครับ
เป็นมิตรและใกล้ชิดประชาชนครับ
ครับ
อืม
นะฮะอ่ะทีนี้ทำไมฮะคุณคุณครูปรีชาฮะถึงเอ่อลงมาสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเห็นอะไรที่แหมคิดว่าครูปรีชาเนี่ยจะสามารถลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มองเห็นจุดไหนฮะ
เห็นความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะที่ใกล้ใกล้ตัวเราคือประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะ
ครับ
ที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ย หลายๆหลายๆท่านก็จะมาหาครูกันมาขอความช่วยเหลือหลายๆเรื่องหลายๆราว
อ่าฮะ
ซึ่งโดยโดยโดยรวมทุกเรื่องเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องของความเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของประชาชน ทุกๆโดยเฉพาะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ เอ่อ ประชาชนก็จะเดือดร้อนเขาก็จะมาหา
อืม
ฉะนั้นเมื่อเราได้ได้มองดูแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเขา ในลักษณะของการเป็นตัวแทนของเขาเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราจะได้มีองค์กรต่างๆมีแนวทางมีนโยบายในการช่วยเหลือเขาอย่างได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะ ผมผมรู้สึกว่าเอ่อถ้าวันหนึ่งวันใดเราได้เป็นสสแล้วเนี่ย เราจะอยู่กับประชาชนและช่วยเหลือเขาจริงๆครับ
ครับ
ครับนโยบายหลักครับนโยบายที่จะหาเสียงเป็นนโยบายหลักเลยครูปรีชานโยบายอะไร
นโยบายหลักซึ่งเป็นนโยบายของพรรคก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ ผู้สูงอายุนะครับก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า บำนาญผู้สูงอายุนะครับที่หกสิบปีหกสิบปีขึ้นไปก็จะได้คนละ สามพัน บาทแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียง
อืม
ซึ่งผู้ป่วยติดเตียงอาจจะเป็นภาระกับคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องแล้วก็บุตรหลาน ก็จะต้องทางภาคเราก็จะมีเขาจะเรียกว่าเบี้ยผู้ดูแลผู้เป็นคนไข้ติดเตียงให้เดือนละ หกพัน บาทนะครับต่อต่อหนึ่งคน แล้วก็ทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
อืม
ได้เรียนฟรีถึงปริญญาตรี ซึ่งเป็นนโยบายส่วนตัวของผมนะครับ คือเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของทำอย่างไรจะให้เราซื้อลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาทนั่นเอง
ครับ
นั่นคือนโยบายซื้อลอตเตอรี่ แปดสิบ บาทอย่างมีความสุขครับ
อื
อืม
ม
คิดว่าทำได้เหรอเอาจริงอยู่ในแวดวงหวยแปดสิบบาทครูปรีชามันก็มี
ไม่
ครูเลยอยู่
คนแบบมันมีคนอยากจะทำให้มันแปดสิบแต่มันก็ไปแปดสิบสักทีเนี่ย
แต่ในความคิดของครูนะครูคิดว่าทำได้ นั่นคือต้องทำสมประโยชน์
อืม
ประโยชน์จากฝ่ายผลิต ประโยชน์จากผู้ขายประโยชน์จากผู้ซื้อทั้งสามส่วนเนี่ย ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำคือกองสลากใช่ไหมฮะ
ครับ
สลากสลากกินแบ่งรัฐบาลกลางน้ำคือพ่อค้าแม่ค้าและปลายน้ำเนี่ยก็คือ ครูเนี่ยหรือผู้ซื้อผู้ซื้อสลากก็จะมีความสุขกับทุกส่วน นะครับนั่นคือเป็นนโยบายที่ผมจะต้องทำและคิดว่าต้องทำได้ด้วยครับ
อืม
ถ้าทุกส่วนได้ได้ประโยชน์ทั้งสามส่วนเนี่ย แล้วไม่มีใครเสียประโยชน์ซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าจะเป็นการ นโยบายแบบนี้เรื่องลอตเตอรี่จะมีความสุขทุกทุกส่วนเลยครับ
ครับ ครูปรีชาครับแหมคำถามนี้ไม่ถามไม่ได้ฮะผมเชื่อว่าคุณปรีชาเนี่ยก็ต้องเจอคำถามนี้เหมือนกันนะฮะการลงมาสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยมีความตั้งใจจริงหรือว่าจริงๆแล้วแหมเอาตรงๆนะจะมีการสร้างกระแสหรือเปล่านะฮะครูปรีชามันก็มีคำถามถามตามมานะฮะ
ครับ เป็นความตั้งใจจริงครับที่อยากจะเป็นตัวแทนของประชาชน เข้ามาในสภาเพื่อช่วยเหลือเขาเป็นปากเสียงให้กับตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศและตัวประชาชนของชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทั้งประเทศด้วยแล้วแล้วก็จะได้ทำงานช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่เต็มความสามารถเป็นมิตรใกล้ชิดกับประชาชนอย่างแท้จริงครับ
อื ม อืมทีนี้เนี่ยมันเอ่อได้พอได้ศึกษามาไหมครับว่าถ้ามาลงเลือกตั้งสมัครสสเนี่ยมันจะมีเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของคดีในคดีความในอดีตไหมฮะ
เอ่อตอนนี้ผมได้ดูเรื่องของกฎหมายแล้วครับว่า
ครับ
คุณสมบัติของคนที่จะสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะต้องมี ข้อห้ามกฎบังคับตามข้อกฎหมายอย่างไรบ้างซึ่งได้ได้ดูแล้วและปรึกษานักกฎหมายหลายๆท่านแล้วว่าคุณครูมีคุณสมบัติครบครับ
อื
อืม
มนี่นะ
นะฮะ ครูครับอ่า
ครับ
อีกปัญหาหนึ่งเนี่ยไม่ไม่เรียกว่าไม่เป็นไม่ใช่ปัญหามั้งก็คือทนายตั้มเขาคิดถึง เขาบอกว่าครูอย่าลืมด้วยนะเรามีนัดกันที่ศาลอีกหลายคดีเลยครูว่าไงครับครู
บอกบอกเขาด้วยนะครับว่าผมก็คิดถึงครับ แล้วก็แล้วก็
<laughs>
<laughs>
แล้วคิดถึงแล้วก็ห่วงใยเขาเสมอครับความจริงก็คือความจริงเสมอครับ
อ๋อ นี
นี่
สโล่แกนจุดขายสโลแกนเดิม
และความจริงความจริงจะมาที่หลัง
อืม
กับความเชื่อโดยตลอดครับ
ครับ
ครับ
แม่
แล้ววันวันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏด้วยครับ
อ่าโอเคนะฮะแม่แต่ได้ข่าวมาว่าแม่เอ่อมีความเตรียมความพร้อมแล้วนะโดยเฉพาะเรื่องของป้ายหาเสียงเนี่ยได้ข่าวว่า create สุดเลยเหรอฮะป้ายหาเสียง
ป้ายผมจะต้อง create สุดครับ
ยังไงฮะ
ป้ายผมจะต้องตามนโยบายพรรคและนโยบายของครูปรีชาเลย ป้ายผมจะต้องต้องอลังการครับ
อลังการ
อืม
มองปั๊บนั่นแหละคือครูปรีชาอย่างแท้จริงครับ
ยังไงฮะชุดเชิ้ตจะแบบปักเลื่อมหรือยังไงฮะอลังการ
ไม่ใช่ครับ ก็จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึง
นึกว่าจะเป็นเจ้าชายลูกทุ่ง
จะเป็นลูกทุ่งลูกทุ่งเป็นลักษณะของชาวบ้าน
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องผูกไทใส่สูทอะไรมากมาย
อ
อืมืแต่รับรองเจอปุ๊บอลังการงานสร้างอย่างแน่นอน
ม คือรู้ คือรู้แน่นอนคือรู้แน่นอนว่าเป็นว่าเป็นป้ายหาเสียงของครูปรีชาใช่ไหมฮะทีนี้
คือเห็นเห็นตั้งแต่กิโลหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห ทีนี้ถามนิดนึงฮะก่อนที่จะมาลงเอยกับพรรคประชากรไทยเนี่ยเอาตรงๆนะฮะก่อนหน้านี้มีพรรคการเมืองอื่นมีมาทาบทามพูดคุยมั่งไหมฮะไม่ต้องเอ่ยชื่อพรรคก็ได้นะฮะ
ก็มีหลายพรรคนะครับแต่ก็มีหลายพรรคแต่เราดูแล้วว่าผมอะคิดไว้ในใจแล้วว่าอยากจะอยู่พรรคไหน
ครับ
แต่ก็ในใจที่อยู่ก็คือพรรคประชากรไทยเนี่ยอยู่ในใจ
ครับ
วันหนึ่งก็มีคนมาติดต่อมาทาบทามมาชักชวน แล้วก็คนที่ติดต่อมาชักทามมาชักชวนเนี่ย ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มามองถึงคุณสมบัติของครูแล้วคบ ก็มานั่งไล่คุณสมบัติกันก่อนแล้วก็มานั่งไล่ถึงแนวนโยบายมานั่งไล่ว่าคุณครูชอบพรรคไหนครูบอกตั้งแต่แรกเลยว่าครูชอบพรรคประชากรไทย
อืม
นะเพราะครูชอบท่านสมัครสุนทรเวช
ครับอืม
ครูชอบแนวทางคำพูดคำจาแล้วก็วิธีการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
อืม
ครับนะฮะ
ครับ อ่ะก็ขอให้เส้นทางนี้ครับครูเป็นเส้นทางที่ประสบความสำเร็จนะครับครู
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณประชาชนทั้งประเทศนะครับขอบคุณชาวจังหวัดกาญจนบุรีและทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณว่าที่สสทุกเขตทุกบัญชีรายชื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับขอทุกคนมีความสุขมากๆครับ
ครับขอ
ขอบคุณดีเจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอขอขอประโยคฮิตได้ไหมฮะอะไรนะความจริงอะไรนะ
ความจริงก็คือความจริงครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครูปรีชาครับ